สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะ วันนี้เราก็จะพาพี่หนุ่มนะคะ เดินอ้อมหมู่บ้าน 20 หลังเนื่องในวันเกิดคุณแม่นะคะ FC สุทธิวันนะคะถาวรนะคะ ก็เมื่อกี้ก็เราได้ไลฟ์สดไปนะคะ ปรากฏว่าเดินไปเดินมาปุ๊บเดินออกจากบ้านไม่มีสัญญาณนะคะ เลยเปลี่ยนมาเป็นถ่ายคลิปแทนนะคะ แล้วก็กำลังจะพูดนะคะว่า นะคะขนาด มีแต่คนรักพี่หนุ่มค่ะขนาด FC พี่หนุ่มนะคะขนาดหนูเป็นน้องพี่หนุ่มเองถ้าอยู่กับพี่หนุ่มตั้งแต่เด็กยังเป็น FC พี่หนุ่มเหมือนกันนะคะ
อะไรกูนี่ฮะ เดี๋ยวตู้ให้ลูกตลาดตู้
ก็คือช้างที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาล นะคะ ก็ที่เป็นชื่อว่าคุณยายทองคำนะคะ เป็นโรควัณโรคช้างนะคะ ก็มีโรคเหมือนกับคนเลยนะคะ ก็เสียชีวิตก็เลยคุณปู่เกตกับคุณปู่รุนเลยบอกว่าให้พาไปทางโรงพยาบาลดีกว่า ให้เดินรอบหมู่บ้าน 20 หลังก็พอนะคะ ก็มีน้าสมานนะคะ แล้วก็ รุนน้าขัน ก็คนขี่หลังพี่หนุ่มก็คือเกตนะคะ แล้วก็ บรรยากาศตามหลังก็คือน้ององุ่นนะคะ น้องรู้ใจของพี่หนุ่มนะคะ นี่ก็ อาการคล้ายๆกับจะตกมันนะคะ ตกบ้างไม่ตกบ้าง อันนี้ก็เห็นว่าย้อยน้อยๆนะคะ ซึมน้อยๆ แต่ก็ยังจำควานได้ ยังจำคุณปูรุนได้ ยังมีความเกรงกลัวควานนะคะ แล้วก็กลัว ที่จะโดนดุนะคะ เราก็เลยมั่นใจเลยพาออกเดินนะคะ ไม่ถึงว่าอันตรายนะคะ แต่ว่าก็ไม่มากนะคะ ถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็อันตรายแค่10 20%ประมาณนี้นะคะ 20% เพราะว่าบวกกับอากาศด้วย เพราะว่าอากาศตอนนี้ร้อนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านไปอาบน้ำเลยนะคะ นี่ก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะคะ ยิงตรงมาที่นี่เลยคุณแม่โทรมาบอกว่า อยู่ไหนแล้วน้ององุ่นตอนนั้นก็กำลังขี่รถถึง วงเวียนพระครูประกรรมนะคะ ไปทางลัด ที่จะถึงบ้านเร็วนะคะ บอกคุณแม่ว่าอยู่วงเวียนพระครูประกรรมค่ะคุณแม่ คุณแม่เลยว่ามานี่เลยมาบ้านเลยตอนแรกก็นึกว่าแต่ บ้านในหมู่บ้านนะคะคุณแม่ก็เลยถามคุณแม่ว่า บ้านไหนแม่ บ้านหนุ่มสุรินทร์ ก็ยิงตรงเข้ามาเลยนะคะ ยังไม่ได้ไปถึงบ้านเลยนะคะ ถึงปุ๊บเราก็ต้องไปเคลียร์งานต่างๆเยอะแยะเลยนะคะเรามีเรียน หนักเหมือนกันนะคะเรียนหนักมากแต่เราก็ชอบแบบนี้นะคะ เราก็จะสู้เราถึงแม้เราท้อเราก็จะ ไม่ถอยนะคะเราจะสู้ให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าเรามาเลือกในสิ่งเราเลือกแล้วเราเลือกในเส้นทางที่เราเดินแล้วนะคะเราก็ต้องสู้ให้เต็มที่นะคะ นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปรอข้างหน้านะคะ นี่นะคะเราก็มาเจออาหารสุดโปรดตอนที่คุณพ่อยังอยู่นะคะ เห็นที่ไหนก็แวะ เก็บให้นะคะคือพี่หนุ่มคาบอยู่นะคะ มันเป็นเถาวัลย์นะคะมันเป็น ต้นไม้ประเภทเลื่อยนะคะนี่มันเป็นแบบนี้ ยังเอาไปไม่หมดนะคะพี่หนุ่มจะชอบกินมากเลยวันไหนที่พี่หนุ่มเบื่ออาหารนะคะก็คือเบื่อหญ้าคุณพ่อก็จะมาพาหนูมาดึงอันนี้นะคะไปให้พี่หนุ่ม ไม่รู้นะคะว่าพี่โก้เขากินหรือเปล่าแต่พี่หนุ่มเขากินนะคะเขาชอบกินมากๆเลย เมื่อกี้เขาก็ดึงไปกินเหมือนกันนะคะ เนี่ยลองชิมดูไหมคะว่ารสชาติเป็นยังไง ชิมไหมพี่เต้ ก็เป็นอาหารโปรดของพี่หนุ่มนะคะ สังเกตนะคะเวลาเขาเจอเขาก็จะเด็ดตลอดนะคะเด็ดสุดทางเลย แสดงว่าเขาอาจจะคิดถึงอาหารเก่าของเขานะคะเขาก็ไม่ได้กินมานานแล้วตั้งแต่คุณปู่เกศมาเลี้ยงก็กับคุณปู่ กับ คุณพ่อสิทธิ์มาเลี้ยงก็ให้กินแต่หญ้ากับอ้อย ผลไม้ ต้นไม้บ้างค่ะยังไม่เคยกินเถาวัลย์เลย เดี๋ยวเราไปรอข้างหน้าต่อนะคะ นี่นะคะพี่หนุ่มก็เดินใกล้จะถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว เดินแบบหล่อๆนะคะ ในดงหญ้าเดินไปด้วยแล้วก็ ถอนหญ้าไปกินด้วยนะคะ ดูเล็บพี่หนุ่มนะคะ ดูเล็บพี่หนุ่ม ก็คือช่องเราไลฟ์สดไม่ได้นะคะเนื่องจากว่า คลื่นไม่มี รู้สึกว่าผมหน้าม้าพี่หนุ่มเริ่มจะหายแล้วนะคะเนื่องจากว่า เขาชอบถูนะคะ ร้อนไหมคะโปเกต
ครับ
กินข้าวยังคะนี่
ยังเลยปู่ยังไม่ได้กินข้าว
ยังเลยปูหิวยัง
ยัง
ยังไม่หิวเหรอคะนี่ก็กี่โมงแล้วนี่
10 โมงกว่าแล้ว
นานๆทีก็มาหาพี่นะคะพี่ก็จำได้นะคะ มาถึงก็ให้อาหารกินสักหน่อย ไม่มีกล้วยก็ให้ย่ากินนะคะ นี่มาปุ๊บก็มี FC นะคะไม่ประสงค์จะระบุชื่อนะคะ ให้กล้วยกับพี่หนุ่มพี่สามเชือกแล้วก็พี่แล้วก็คุณปู่ทองใบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรอที่บ้านดีกว่านะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพาพี่หนุ่ม เข้าบ้านกันนะคะ นี่ก็มีคุณปู่รุน คอยดูห่างๆนะคะ
คนก็กีเลด้วย คุณตาเกตใช่ไหมคุณตา
ทั้งสองแหละทั้งช้างทั้งคนนั่นแหละ
คุณตาเกตกี่เลย
พี่หนุ่มสูงจังเลยนะคะ
กิเลหมด
สูงมากๆเลย
เดี๋ยวขึ้นหลังนะครับจะพาพี่หนุ่มเดินกับคุณปู่ออกไป
ไม่ได้ขี่พี่หนุ่มนานแล้ว คิดถึงหลังพี่หนุ่มจังเลย
คลิปนี้ก็เดิน ออกกำลังกายแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กินของหวานอีกนะ
ก็ขอให้คุณแม่นะคะ
ตาหนุ่มนะ
FC นะคะ ทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็อีกหลายท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็
หนุ่มหล่อจัง
โอ้เต้จะก็กิน
มีความสุขมากๆนะคะ
ป้าเลย
มา
แล้วก็
ขอบคุณนะครับพี่หนุ่มหล่อ
เมื่อเต้
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็โควิด-19 ในยุคนี้ด้วยนะคะ ถึงแล้ววันนี้ไม่ได้ใส่แหยงด้วยค่ะวันนี้ เดินแบบตัวเบาชิวๆนะคะ
ช้างดีอ่ะ คุณสวยครับพี่หนุ่ม ตาลืมขี่พี่หนุ่มเลยค่ะ คุณตาขี่พี่หนุ่มโชว์หน่อยไหมคุณตา
หนุ่มสุรินทร์ต้องกินสุรานะคะแต่ว่าพี่หนุ่มเขาไม่ชอบ
ขี่พี่หนุ่มโชว์หน่อยไหม
เออ
เหล้านะคะ
โอ้ปวดเอวคุณตาบอกว่าปวดเอว
ถ้าเกิดว่ามีคนกินเหล้าแล้วก็เข้ามาใกล้พี่หนุ่มนี้พี่หนุ่มจะ ไม่ชอบอย่างมากเลย พี่หนุ่มจะชอบแบบทำใส่ค่ะ หรือไม่ก็จะ ทำร้ายนะคะ เพราะเขาไม่ชอบคนกินเหล้า
เรียนฝาก แม่หมอเพียงฝากมา พูดกับช้างอ่อนโยนชื่นชมช้างตลอดเลย ขอบคุณนะครับ FC แม่คุณ
พี่หนุ่มนี้เขาก็มีหลายอย่างที่เขาไม่ชอบค่ะ ไม่ชอบคนกินเหล้า ไม่ชอบคนพูดเสียงดังนะคะ แล้วก็ไม่ชอบคนที่ไม่ใช่ควานแล้วก็มาสั่งนะคะ เขากลัวนะคะตกพื้น ถึงบ้านแล้ว แล้วก็คือคุณแม่ FC ค่ะ ฝากเงินมาให้ ค่าเดินนะคะ รอบหมู่บ้าน 20 หลังจำนวน 2,000 คะแนนก็คือเป็นเงินของพี่หนุ่มเองนะคะ ก็คือเราจะเอาไปไถนะ ไถสวนนะคะ เพื่อที่จะปลูกหญ้านะคะ น่ารักมากเลยพี่หนุ่ม
อ้าวไปป้อนกระปูแม่จะถ่ายให้
นี่ก็สั่งมาจากโรงเรียน
ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณสุทธิวรรณถาวรนะคะ ที่ พาพี่หนุ่มของเราออกเดินวันนี้นะคะ ให้พี่หนุ่มของเราออกเดิน ออกกำลังกายในวันนี้นะคะ คุณแม่เป็นเจ้าของวันเกิดนะคะ ที่ อยากให้พี่หนุ่มนะคะ ออกเดินยืดเส้นยืดสายนะคะ ก็สนับสนุนค่าอาหารเรามา 2,000 คะแนนนะคะ แม่พี่หนุ่มก็ขอให้ คุณแม่นะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แล้วก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะคะ ก็ขอขอบคุณพ่อรุนนะคะน้าหมายนะคะ ในวันนี้นะคะ ที่มาช่วย พาพี่หนุ่มออกเดินนะคะ ขอบคุณปุเกตด้วยค่ะ มาถึงก็ได้กินของหวานเลยนะพี่หนุ่ม มาถึงก็ได้กินของหวานเลย องุ่นก็พี่หนุ่มขอบคุณครับก่อน พี่หนุ่มขอบคุณครับก่อนพี่หนุ่ม น่าประคบคุณ กินอยู่นะคะ ก็เลยขอบคุณไม่ได้นะคะ ก็คุณแม่ก็ขอขอบคุณแทนนะคะ ขอบคุณค่ะ มุนบนนี้นาทีแล้วเนี่ย อาจจะแม่ พอปิดคลิปแล้วพอ
นะคะ ต่อไปเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ ไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ไปหาน้องเบอร์ดี้นะคะสำหรับวันนี้หนูก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ ต่อไปคุณแม่ก็จะเป็นคน ดำเนินเรื่องเองทุกอย่างนะคะ ทั้งการถ่ายคลิปตัดต่อคลิปลงคลิปหรือว่า
ตัดต่อไม่เป็นเราจะถ่ายยาวเลย
<laughs> นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะ